สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี พ.ศ. 2564 ณ วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานพร้อมด้วยนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวอรพินเพชรทัศน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวสุชาดาแทนทรัพย์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการและประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน พร้อมเครื่องอัฐบริขาร และได้ร่วมกันถวายปัจจัยในครั้งนี้ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 2,233,312 บาท 45 สตางค์